สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับ บริการเติมเกม Cookie Run Kingdom นะครับ Cookie Run Oven Make นะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ บริการเติมไวนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
Two thousand years later.
พวกน่ารำคาญสินะ
มันหลงเสน่ห์ฉันดูไหมล่ะ พลังแห่งท้องทะเล
แลกลืนกิน
ไปให้หมด ไปให้หมด
แย่จริง
แปลกตรงไหนที่จะชนะ
อย่าทำให้ฉันต้องพยายามนึกถึงเลย
มันหลงเสน่ห์ฉันดูไหมล่ะ พลังแห่งท้องทะเล
แสงวิ
แลกลืนกิน จมแล้ว
ใครๆก็หลงเสน่ห์ฉันทั้งนั้น
ตอนนี้แหละ ไปกันเลย
มันหลงเสน่ห์ฉันดูไหมล่ะ พลังแห่งท้องทะเล
แสงวิวับ
ไปให้หมด
ไปให้หมด
แลกลืนกินซัดให้กระจุย แย่จริง
โอ้ ชัยชนะอันอาจหาญ